มาถึงขบวนสุดท้ายของค่ำคืนนี้ฮะ รถด่วนเที่ยวขึ้นเที่ยวสุดท้ายของสายเหนือ ด่วน ห้าหนึ่ง กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ แล้วก็เป็นการปิดฉากสวยงามนะครับ ถ่ายตั้งแต่ขบวนเก้าถึงขบวนนี้เลยนะครับ ถ่ายครั้งนี้ครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายนะครับนะ ก่อนที่จะไปอยู่กทมนะครับ มาปิดฉากด้วยด่วน ห้าหนึ่ง กัน หมายเลขอะไรครับ มา พรุ่งนี้จะประเดิมที่ สองศูนย์สอง ขบวนแรกนะฮะ QSY ห้าสองสามเจ็ด บพหลายเสือนะครับ เรามาปิดฉากกันในค่ำคืนนี้ฮะ ครั้งสุดท้ายนะครับ และถ่ายครั้งสุดท้าย บพหหนึ่งหนึ่งศูนย์สามนะครับ ลายเสือ อ่า บางคนก็ไม่นอนมาคนก็หลับไปเลยนะครับรถนั่งชั้นสองพัดลมสองคัน โอเค ปิดฉากได้สวยฮะ ด่วนห้าหนึ่ง